ด่วนด่วนมาแล้ว เอาให้ทันเด้อพี่น้อง รัฐบาลไทยชุดเต็มเจ้ฟองเบียร์อาจารย์ไม้เอก สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้าก็มาพ้อกับแอดมิน อีกเช่นเคยเนาะจ้าในวันอาทิตย์ที่สิบห้าตุลาคมเนาะจ้าก็มาถึงโค้งสุดท้ายแล้วพี่น้องแอดมินก็มีแนวทางปังๆเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกเช่นเคยเนาะจ้าสำหรับชุดนี้แอดมินก็ภูมิใจนำเสนอแนวทางขนมไทยของอาจารย์ไม้เอกเนาะจ้าแล้วก็แนวทางของเจ้ฟองเบียร์เด้อพี่น้องเด้อ ก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังแห่งใจจากพี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะจ้าด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะจ้าพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้าส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแห่งใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของขนมไทยอาจารย์ไม้เอกกันก่อนเลยจ้ะซึ่งชุดนี้ก็เป็นแนวทางโตเด่นเนาะจ้ะซึ่งเพิ่นอาจารย์ไม้เอกก็ฟันธงว่ามาหนึ่งโตล้านเปอร์เซ็นต์เนาะจ้ะสำหรับตัวเด่นเนาะจ้ะซึ่งก็ได้แก่หลักเจ็ดหลักสามหลักสองแล้วก็หลักห้าเด้อพี่น้องเด้อเจ็ดสามสองห้าเนาะจ้ะซึ่งงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ให้เข้าตัวเด่นเนาะจ้ะศูนย์กับสองพี่น้องสำหรับตัวเด่นงวดนี้พี่น้องก็ลองไปจับคู่เอาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อจับคู่คือจังงวดที่แล้วเนาะจ้ะศูนย์กับสองเนาะจ้ะเพื่อเพิ่นให้โชคให้ลาภเนาะจ้ะเจ็ดสามสองห้าจ้า ไปเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งชุดเนาะจ้ะซึ่งก็เป็นแนวทางของอาจารย์ไม้เอกเช่นเดียวกันเนาะจ้ะขนมไทยซึ่งเป็นชุดเต็มเนาะจ้ะขนมไทยงวดประจำวันที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกซึ่งงวดนี้เพิ่นก็ให้เด่นรูดไปที่หลักเจ็ดกับหลักสองพี่น้องเด้อเด่นเจ็ดกับสองเนาะจ้ะฟันเน้นให้ไปที่หลักเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อฟันเจ็ดจ้ะผู้ใดเป็นสายวิ่งสายรูดมักก็จัดไปเด้อพี่น้องเด้อเจ็ดพี่น้องชุดสองตัวที่อาจารย์ไม้เอกเพิ่นให้ก็คือเจ็ดห้าศูนย์เจ็ด สองห้าและสองเจ็ดจ้ะชุดสามตัวศูนย์สองเก้าและเก้าศูนย์เจ็ด เม็ดเดียวเน้นให้ไปที่เจ็ดสองเก้าเด้อพี่น้องเด้อเม็ดเดียวเจ็ดสองเก้าตัดเล่นนำเด้อพี่น้องเด้อ ต่อด้วยโต๊ะอัดนักนะจ๊ะให้ไปที่สองเก้าและเก้าเจ็ดจ้ะสองเก้าและเก้าเจ็ดโต๊ะเบิ่นก็ระวังไปที่เจ็ดเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อสองโต๊ะสี่หางเจ็ดห้าศูนย์เจ็ดสองห้าสองเจ็ด ชุดสามโตศูนย์สองเก้าเก้าศูนย์เจ็ดเม็ดเดียวเจ็ดสองเก้าตัดเล่นน้ำพี่น้องโต๊ะอัดนักสองเก้าและเก้าเจ็ดฟันเจ็ดจ้าแนวทางของอาจารย์ไม้เอกเด้อพี่น้องเด้อซึ่งแนวทางของเพิ่นก็น่าติดตามเนาะจ้ะเพราะว่าเพิ่นก็ให้เขาอยู่เรื่อยๆเนาะจ้ะสำหรับแนวทางของอาจารย์ไม้เอกบ่เฮ็ดให้ผิดหวังจ้า ไปเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งชุดนะจ๊ะนั่นก็คือแนวทางเจ้าแม่คนดังของเฮานั่นเองนะจ๊ะนั่นก็คือแนวทางของเจ้ฟองเบียร์เด้อพี่น้องเด้อรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกซึ่งวันนี้เพิ่นก็ให้วิ่งรูดไปที่หลักสองพี่น้องเด้องวดนี้วิ่งรูดสองจ้ะชุดสองโตให้มาสองสี่ สองเจ็ดและสองแปดเฮ้ยบ่แม่นจ้ะสองหก สองสี่ สองเจ็ดและสองหกจ้ะเม็ดเดียวให้ไปที่สองเก้า สามโตให้ไปที่ห้าสองเก้า เจ็ดสองสี่และศูนย์สองหกจ้า ห้าสองเก้า เจ็ดสองสี่และศูนย์สองหกเม็ดเดียวสองเก้า ตัวร่องสองสี่ สองเจ็ดและสองหกวิ่งรูดสองสายผู้ใดเป็นสายวิ่งสายรูดก็จัดไปเด้อพี่น้องเด้อหลักสองนะจ๊ะแนวทางของเจ้ฟองเบียร์ แคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งกันนะจ๊ะเอาไว้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อ lottery เด้อพี่น้องเด้อมักไผชอบไผก็จัดไปเด้อจ้ะบ่ว่าจะเป็นแนวทางของอาจารย์ไม้เอกมักอาจารย์ไม้เอกก็จัดแนวทางของอาจารย์ไม้เอกเด้อจ้ะมักเจ้ฟองเบียร์ก็จัดเจ้ฟองเบียร์เด้อพี่น้องเด้อ จังบ่เปลืองงบประมาณเนาะจ้ะ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสตินะจ๊ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคด้วยพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้องและแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้าการลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้ะซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจังสิถึกแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมั่นๆกันทุกคนเด้อจ้ะสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอโตลาพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้าแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า